ครับสวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ จากร้านท.มอเตอร์ประโคนชัยของเรานี่เองครับ เวฟ 110 ไอเป็นไรเนาะนี่
เป็นท่อ
อ๋อคอหน้ามันรั่วครับ
เฮ้ยจอนทำอะไรนี่
เป็นท่อครับ
อะไรท่ออะไรอันนี้ไม่ใช่ท่อเปลี่ยนมาใหม่ป่ะ
ครับท่อผ่าเปลี่ยนมาใหม่ครับ
โอ้ท่อพานะครับ เปลี่ยนใหม่เลยแล้วจะเปลี่ยนเอาท่อยังไงนี่ นะเจ้าของนะครับอยู่ไหนนี่ เจ้าของนะครับ อันนี้จะเปลี่ยนท่อทำไมครับ
มันรั่วคอหน้าครับ
แล้วท่อนี้
มันดังครับ
เปลี่ยนได้กี่วันเลยครับ
อ๋อเพิ่งเปลี่ยนเมื่อวานครับ
เปลี่ยนเมื่อวาน
ครับผม
โอ้แต่ก็มาเปลี่ยนเอาท่อผ่าอีกเหมือนเดิม
ครับผม
โอ้โห
เพราะเสื้อหน้ามันได้ยินเสียงครับทำยังไงก็ไม่หายครับ
อ๋อข้างหน้ามันรั่วนิดหนึ่งเป็นกับประเก็นหรือเปล่า
ไม่รู้ครับ
แต่อยากเปลี่ยนท่อเลย
ครับอยากเปลี่ยนท่อเลยครับ
อ๋อพอดีมาเห็นท่อทางร้านสวยกว่าใช่ไหม
ครับผม
รูปทรงสวยกว่านะครับ
รูปทรงสวยกว่าครับ
ท่อของร้านท.มอเตอร์นะครับ
แล้ว มันเป็นคอเวฟร้อยตัวเก่าครับเลยมันดังข้างหน้าชัดชัดชัด
อ๋อ คอจะเล็กกว่ากันนะครับคอ ที่นี่จะเป็นคอ28ใช่ไหมจอน
26 28
แล้วรูปทรงก็สวยงามต่างกันนะครับเจ้าของเห็น อยากได้นะครับ เปลี่ยนได้1 วัน ไม่เป็นไรทางร้าน turn ให้ได้ครับ turn ให้เลย ไม่ต้องหมดเยอะ ใช่ไหม
ใช่ครับ เสียงดัง
มันรั่ว
ข้างหน้าเกินมันรั่วข้างหน้าทำยังไงก็ไม่หาย
มัน รั่วดังยังไงนะ
มันดังเซ็ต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 เลยครับ ข้างหน้ามันรั่ว เลยไม่ชอบ
ครับผม อย่างนั้นก็จัดให้เลยครับ
เลยจัดเปลี่ยนท่อใหม่เลยครับ
วันนี้เราจะจัด TP Moto นะครับซึ่งเป็นท่อที่มีโมโกอยู่แล้วนะครับ เป็นเสียง รูปทรงที่สวยงามกว่า เดี๋ยวถามก่อนอยู่บ้านอะไรนะครับผม
อยู่บ้านบัวพระครับ
อ๋อบัวพระครับโอ้ในที่สุดบัวพระก็มาอีก
ยอดมาครับท่อนี้ครับ
เห็นแล้วประทับใจเลยเนาะ
เมื่อวานมาแล้วแต่ร้านปิดครับ
อ๋อก็เลยใส่ที่อื่นแล้วก็ไม่พอใจต้องใส่อีก
ไม่พอใจต้องใส่อีก
ครับผม
อันนี้คันเอกอาจจะหมดอะ
เอาละครับสำหรับรถคันนี้ของหนุ่มจากบ้านบัวพระนะครับ น่า
ร้านช่างดีครับ
อ๋อหลานช่างดี น่าจะเป็นคู่แฝดกับ คนที่ใส่โลคนที่ซื้อโลม่วง หรือพี่น้องกันใช่ไหม
พี่น้องกันครับ
อ๋อครับผม ส่วนโลนะครับเป็นบันไซนะครับ สีชาบันไซสีชา นะครับ
เดี๋ยวจะเอามาเปลี่ยนเป็นโลแดงครับ
ส่วนยางก็ คาเมลไลวิงนะครับ 50/117 ก็ แต่งพอดูสวยครับ
เรียบๆครับ
เรียบๆแต่ดูสวยงาม แต่เห็นเจ้าของบอกว่าจะมาจัดชุดหน้านะครับเป็นชุด <coughs> ดิสเบรกทั้งชุด เร็วๆนี้นะครับ ที่ร้านทอมอเตอร์ของเรานี่เองครับ ของมีพร้อมอยู่แล้ว ขาดงบประมาณอีกนิดเดียว ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับอีกนิดนึงครับประมาณ2,000
ขาดนิดเดียวเอง ประมาณ 2,000 หน้าตาก็ไม่ธรรมดานะครับ
หล่อเหลาเอาการ
คนบ้านบัวพระมักจะหน้าตาดีเนาะ ใช่ไหม
ตี
ครับ ส่วนสติกเกอร์เจ้าของอยากติดเองนะครับ โอ้ตั้งใจมากนะครับดูการปิดดูหน้าก็รู้ว่าโอ้โห
สวยแจ่มแจ่มเลย แจ่มเลยแจ่มเลย
มาปุ่นมดไทยนะจี้เลย จัดปุ่นจัด
แจ๋ว
โชว์เสียงหน่อยสิครับ
ยอดยอด
เจ้าของยังไงครับ
นี่เลย ยอดยอด
แน่ๆใส่เมื่อวานนะครับเปลี่ยนใหม่ทันที
โอ้โหไม่รั่วเลย
ไม่เสียดายเลยนะครับ
ไม่เสียดายเลยครับ
เราลองดูสิครับรูปทรงมันเข้ากันดีไหมนี่
ครับผม
ดูเว้าไปแบบ
สวย
ครับมันรับกันหมดเลย
ใช่พอดี
แบบใส่แบบไม่ต้องฝืนใช่ไหม
สุดยอดเลยอ่ะ
ครับ
นี่แหละเสียง
แล้วแต่ก่อนเสียงอย่างนี้ไหม
ไม่เลยเสียงมันใช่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 ยังไงไม่รู้
นั่นแหละบอกเลย
เสียงไม่ เพราะเลยมันไม่นุ่ม
เรื่องไหนอ่ะ
อันนี้เสียงนุ่มครับ โอเคครับ
ชอบไหมครับ
ชอบครับ ยอดเลยแจ๋ว
เสียดายเอ้ยจ่ายตังค์ครั้งนี้คงจะไม่เสียดายแล้วเนาะ
ครับผมคุ้มครับคุ้มคุ้ม
มันโชว์เสียงนะครับ งาน
สุดยอด
เป็นยังไงครับมาซ่อมที่นี้
สุดยอดครับสุดยอดเสียงดังดีครับถ้าอยากมีเสียงดังก็มาทองมอเตอร์ครับ
แล้ว
ไม่ผิดหวังครับเสียงสุดยอดครับ โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ โอเคนะครับขอบคุณนะครับ
สุดยอดครับยอด